มีเสื้ออยู่หนึ่งตัวอีกแล้วครับ วันนี้เป็นเสื้องานเก่าตะเข็บเดี่ยวเดี่ยวแบบสภาพสวย คอ เราจะมาทำความรู้จักเสื้อตัวนี้กันครับ เริ่มต้นอย่างที่เคยบอกครับผมตัวนี้ดูรายละเอียดลายมันให้ดีก่อนนะครับอ่าลายมีคำว่าอะไรบ้าง Spring Grade Baby Ruth สิบสาม year old นะครับ All Star หนึ่งเก้าเก้าสี่ อันนี้อ่านอ่านไม่ออกจริงๆครับ อาจจะเป็นชื่อเมืองนะฮะ เรารู้แล้วว่าลายสกรีนเนี้ยคือ หนึ่งเก้าเก้าสี่ แต่นี่ไม่ใช่ตอกปีเสมอไปนะครับ นี่ไม่ใช่ตอกปีนะฮะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ บางทีมันอาจจะตรงกับตอกปีได้ แต่บางทีมันก็ไม่ตรงนะฮะ ถ้าเกิดว่าลายนี้เขียน หนึ่งเก้าเก้าสี่ แต่แต่เสื้อเป็นปีใหม่ๆเนี่ย มันก็ไม่ตรงกันแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยไม่สามารถนับได้นะฮะ แต่คราวนี้มาดูกันว่าตัวนี้จะตรงไหมนะครับ ตรงตอกปีเขียนไว้ชัดเลยครับ นี่ครับ เก้าสี่ เห็นไหมฮะ ไม่เขียน หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะ เขียนว่า เก้าสี่ นะฮะ เก้าสี่ นี่มีตอกปีตัว C ชัดเจนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จริงๆนะฮะ นี่คือตะเข็บเดี่ยวทั้งตัวนะครับ ป้ายอ่ะ ป้ายยังตรงยุคหรือเปล่าครับ อ่า ป้าย Fruit of the Loom Base Made in ยู เอส เอ นะครับ เป็นผ้า ห้าสิบห้าสิบ นะครับ นี่ป้ายตรงยุค ตอกปีตรงกัน ลายสกรีนตรงกัน ตะเข็บตรงกัน จบเรื่องครับ นี่คือเสื้อเก่าอย่างแท้จริงนะครับ ตัวนี้ ทีนี้ดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ตอกย้ำอีกครับผม หนึ่งเก้าเก้าสี่ สาม year old baby Ruth Spring Grade All Star นะครับ ก็จะมีรายชื่อพวกนี้ทั้งหมดนะครับ ใครเป็น manager Steve Harp โค้ชคือใคร โค้ชอีกคนคือใคร bat boy คือใครนะครับ นี่คือรายชื่อ ดูเผินๆอาจจะเป็นเสื้อเบสบอลธรรมดานะครับ แต่ถ้าเราหาข้อมูลกันจริงๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคำนี้อ่านว่าเบบด้วยนะ เบบรูทนะครับ เบบรูทเนี่ย ถ้าหาข้อมูลมาเนี่ย เบบรูทนี่คือแบบว่านักเบสบอลระดับแบบตำนานเลย หรือจอร์จเฮอร์แมนนะครับ อ่า เราดูรูปสิ นี่คนนี้นะครับ แล้วก็นี่มีเบบรูทลีกด้วยนะครับ เบบรูทลีกเนี่ย โอ้โห จัดมาตั้งแต่กี่ปีแล้วล่ะ นี่เห็นไหมครับ อ่า นี่คือข้อมูลนะ นี่อาจจะเป็นเบบรูทรุ่นอายุแบบ สิบสาม ปีนะครับ อ่า เป็น All Star หนึ่งเก้าเก้าสี่ ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปีก็เหมือนแบบฟุตบอลลีกบ้านเราอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าชื่อชื่อเบบรูทเนี่ยเป็นชื่อตั้งตามตำนานเลยนะครับ ซึ่งเสื้อของของทางเบบรูทเนี่ยก็จะเป็นแบบอย่างนี้เลยเสื้อเบบรูทนะครับ มันไม่ใช่ลายที่เรามีในตอนนี้นะครับ ต้องหาข้อมูลอีกครับว่าเสื้อนี่ของเขาเป็นยังไงนะครับ ยี่สิบแปด ยูโร นะเบบรูท ใครเคยได้เบบรูทบ้างครับ งานเก่าเบบรูทครับ ซีรีส์สี่สิบเหรียญครับ ทีนี้ครับเราก็รู้แล้วว่าเสื้อตัวนี้คือเสื้ออะไรนะครับ ไม่ใช่เสื้อเก่าตะเข็บเดี่ยวที่เราไม่รู้จักนะครับ เราก็รู้จักแล้วว่ามันคือเสื้อเบสบอลลีกเบบรูทนะครับ ของรุ่นอายุ สิบสาม ปีนะครับ ต่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ลายก็ เก้าสี่ นะครับ ป้ายก็ตรงยุคนะครับ เก้าสี่ ครับผม แล้วก็นี่คือรายชื่อของทีมในวันนั้นนะครับ ทีมในวันนั้นมีใครบ้าง ในยุคนั้นมีใครบ้าง เราก็จะได้รู้นะครับ นี่คือเสื้อวินเทจตะเข็บเดี่ยวของแท้ครับผม ถ้าดูแล้วชอบใจคลิปพาดูเสื้อแบบนี้นะครับ ผมก็กดใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อยากให้ดูเสื้อแบบไหนอีก หรือมีอะไรมาเสวนาคุยกันก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ